บทที่ 61 กลับสู่เมืองเคอร์เล ณ ด้านนอกเมืองเคอร์เลชายหน้ากากเสือหยุดเดินและถอดหน้ากากออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าวัยกลางคนที่ถังซานเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วพวกเขาสามารถมองเห็นกำแพงสูงของเมืองเคอร์เลียและภูเขาที่สูงตระหง่านทั้งสองข้างจากระยะไกลถังซานยังคงจำความแตกต่างของบรรยากาศภายในและภายนอกกำแพงเมืองได้อย่างชัดเจนเมื่อเขามาที่นี่ครั้งแรกในฐานะที่เป็นหนึ่งในเมืองหลักของเผ่าอสูรความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้ทำให้เขาประทับใจอย่างสุดซึ้งแน่นอนว่าเป็นความเจริญที่ไม่เกี่ยวอะไรกับมนุษย์ถังซานเอานี่ไปชายหน้ากากเสือพูดพร้อมกับยื่นป้ายให้เขาถังซานหยิบป้ายและมองดูพบว่าป้ายเป็นสีน้ำเงินแกะสลักจากหินวิญญาณดูมีคุณภาพดีกว่าหินวิญญาณที่เขาเคยเห็นและอีกด้านหนึ่งแกะสลักด้วยหัวหมาป่าและอีกด้านหนึ่งแกะสลักด้วยอักขระเผ่าอสูรป้ายนี้จะบันทึกชื่อของเขาและเผ่าพันธุ์ที่เขาเป็นสมาชิกชนเผ่านี้เป็นเผ่าอสูรหมาป่าวายุโดยธรรมชาติแต่มันไม่ใช่ของเมืองหมาป่าวายุอีกต่อไปแต่เป็นคฤหาสน์บรรพบุรุษหมาป่าวายุในเมืองเคอร์เลียไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นป้ายประจำตัวของข้ารับใช้อย่างเป็นทางการด้วยป้ายประจำตัวนี้ยังหมายความว่าถังซานมีสถานะที่เป็นทางการในโลกของเผ่าอสูรซึ่งเป็นตัวตนอย่างเป็นทางการที่จะไม่ถูกอสูรสังหารโดยไม่ได้ตั้งใจจำไว้จากนี้ไปเจ้าเป็นข้ารับใช้ที่เป็นมนุษย์ของคฤหาสน์บรรพบุรุษพ่อแม่ของเจ้าก็เป็นข้ารับใช้ราชาหมาป่าวายุในคฤหาสน์บรรพบุรุษดังนั้นเจ้าจึงถูกรับไว้ตั้งแต่อายุยังน้อยมันเป็นอัตลักษณ์ของข้ารับใช้ถ้าถูกตรวจสอบตัวตนก็พูดแบบนี้ป้ายประจำตัวข้ารับใช้นี้เป็นของจริงไม่ต้องกลัวถ้าจะถูกตรวจสอบอย่าตกใจเมื่อพบการตรวจสอบใดๆแน่นอนเจ้าไม่จำเป็นต้องไปคฤหาสน์บรรพบุรุษหมาป่าวายุนี่เป็นเพียงบัตรประจำตัวที่เหมาะกับตัวตนของการเปลี่ยนแปลงเทพอสูรชายหน้ากากเสือกล่าวผู้อาวุโสข้าควรเรียกท่านว่าอย่างไรถังซานถามเมื่อได้ยินคำว่าผู้อาวุโสชายหน้ากากเสือก็ตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ยินคำนี้ผู้อาวุโสงั้นเหรอข้าชื่อจางเทียนเซียวและข้าอยู่ในองค์กรไถ่ถอนเมืองเคอร์เลียชายหน้ากากเสือพูดด้วยรอยยิ้มถังซานกล่าวว่าจากนี้ไปข้าจะเข้าร่วมองค์กรไถ่ถอนใช่หรือไม่ครับจางเทียนเซียวส่ายหัวและกล่าวว่าองค์กรยังคงต้องดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับเจ้าอยู่เรื่อยๆแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฝึกอบรมเจ้าเหตุผลที่สำคัญที่สุดในการคัดเลือกจากองค์กรตั้งแต่อายุยังน้อยคือความสามารถของเจ้าในการศึกษาและฝึกฝนครั้งต่อไปเจ้าต้องทำอย่างเต็มที่ไม่มีเหตุผลสมควรที่จะพูดเกี่ยวกับหลักการเพิ่มเติมตอนนี้เจ้าไม่ต้องการล้างแค้นให้แม่ของเจ้าหรือถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องแข็งแกร่งขึ้นและป้องกันตัวเองให้ดีกว่านี้ครับถังซานพยักหน้า จางเทียนเซียวพาถังซานไปที่เมืองเคอเหลี่ยประตูเมืองก็ไม่ต่างจากเมื่อครั้งก่อนพวกเขาเดินไปตามขอบถนนหลีกเลี่ยงกลุ่มอสูรต่างๆอุณหภูมิภายในเมืองเคอเหลี่ยสูงกว่าภายนอกมากอบอุ่นและสะดวกสบายเมืองนี้ยังคงมีชีวิตชีวามากเมื่อมองไปรอบๆก็พบว่ามีอสูรทุกชนิดสถานะของเผ่าอสูรต่างๆสามารถแยกแยะได้จากพื้นที่ที่พวกเขาเดินบนถนนบรรดาผู้ที่กล้าเดินกลางถนนเป็นเผ่าพันธุ์อสูรที่ทรงพลังแน่นอนหากพวกมันพบกับเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งกว่าพวกมันจะหลบเพื่อหลีกเลี่ยงนี่น่าจะเป็นชนชั้นในเผ่าอสูรผู้อาวุโสเราจะไปไหนกันถังซานถามเสียงต่ำจางเทียนเซียวเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าไปที่โรงเรียน โรงเรียนถังซานอดไม่ได้ที่จะตะลึงสำหรับเขาคำสองคำนี้ช่างลึกซึ้งจริงๆในชีวิตก่อนหน้านี้บนทวีปโต้หลัวซึ่งเขาเคยอยู่สถานศึกษาที่เขาเข้าเรียนตั้งแต่อายุยังน้อยในเวลาต่อมาได้กลายเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่เนื่องจากความเป็นเลิศของกลุ่มสมาชิกของพวกเขาเขายังคงจำสโลแกนของสถาบันที่เขาอยู่ได้อย่างชัดเจนยอมรับแต่อสูรเท่านั้นและไม่ใช่คนธรรมดาหลังจากมาที่ทวีปนางฟ้าเขาไม่เคยคิดว่าจะมีสถานศึกษาในโลกนี้มันเป็นสถาบันสำหรับเผ่าอสูรหรือข้าคิดว่าเผ่าอสูรสืบทอดมรดกจากครอบครัวเสียอีก ถังซานกล่าวด้วยความประหลาดใจจางเทียนเซียวกล่าวว่าในเมืองที่ห่างไกลมักจะเป็นอย่างนั้นความรู้ความเข้าใจในโลกของเจ้าต้องถูกจำกัดแน่นอนเผ่าอสูรมีสถาบันเป็นของตัวเองและมีระดับที่ชัดเจนมีอสูรบางตัวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าสถาบันได้สถาบันของเผ่าอสูรเปิดให้เฉพาะชนชั้นสูงของเผ่าอสูรเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมและค่าใช้จ่ายก็แพงมากอย่างไรก็ตามสถานที่ที่ข้าต้องการพาเจ้าไปไม่ใช่สถาบันที่เป็นของเผ่าอสูรแต่เป็นโรงเรียนของเราเองโรงเรียนไถ่ถอนทั้งซานตกตะลึงโรงเรียนไถ่ถอนองค์กรมีสถาบันเป็นของตัวเองด้วยหรือนี่คือสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนเขาได้เห็นสถานะของมนุษย์ในโลกนี้อย่างชัดเจนตลอดหลายปีที่ผ่านมาไม่ต้องพูดถึงการไถ่ถอนกบฏแม้ว่าจะเป็นข้ารับใช้ที่ติดอยู่กับเผ่าอสูรแต่ก็มีสถาบันเป็นของตัวเองได้หรือไม่จางเทียนเซียวกล่าวอีกว่าแม้แต่เผ่าอสูรไม่ใช่ใครก็ได้ที่สามารถเข้าสู่สถาบันการศึกษาเพื่อศึกษาได้จางเทียนเชียวยิ้มอย่างมีเลศนัยและพูดว่าเมื่อเราไปถึงเจ้าจะรู้การไถ่ถอนมีมาหลายปีและเราต้องมีวิธีการของเราเองไม่เช่นนั้นมันจะไม่หายไปแล้วหรือสามารถอยู่รอดได้ที่ทวีปนางฟ้าที่ทรงพลังเช่นนี้เรามีวิธีการบางอย่างอยู่แล้วเมืองเคอเหลี่ยนั้นใหญ่มากแม้ว่าเขาจะเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแต่ถังซานก็ไม่คุ้นเคยกับภูมิประเทศที่นี่เห็นได้ชัดว่าจางเทียนเชียวคุ้นเคยมากเขาเดินเร็วมากนำถังซานไปตามถนนและตรอกซอกซอยต่างๆเดินไปรอบๆเมืองหลังจากเดินครบชั่วโมงครึ่งแล้วตามความเข้าใจของถังซานตอนนี้พวกเขาน่าจะอยู่ในเขตทางเหนือของเมืองเคอเหลี่ยแล้วค่อนข้างใกล้กับใจกลางเมืองจางเทียนเซียวเดินช้าลง ถังซานมองไปรอบๆเขาพบว่าถนนที่พวกเขาเดินทางในเวลานี้กว้างมากและด้านขวาซึ่งเป็นด้านตะวันออกอยู่ที่เชิงเขาภูเขานี้เป็นกำแพงกั้นของเมืองเคอร์เหลี่ยโดยธรรมชาติตีนเขาทอดยาวเข้าไปในเมืองและตอนนี้พวกเขาอยู่ตรงตีนเขาแล้วบนเนินเขามีอาคารหลายหลังที่มีเนินเขาเป็นลูกคลื่นแต่พืชพันธุ์สูงทุกชนิดตั้งอยู่รอบอาคารเหล่านี้และโอบล้อมอาคารเหล่านั้นไว้จางเทียนเซียวแนะนำในขณะที่เขาเดินสถานที่ที่เจริญรุ่งเรืองและสูงที่สุดในเมืองเคอร์เหลี่ยคือย่านใจกลางเมืองมีเพียงบ้านของบรรพบุรุษของชนเผ่าหลักเท่านั้นที่สามารถสร้างได้ทางตะวันออกเป็นพื้นที่ระดับสูงสุดยกเว้นใจกลางเมืองโดยทั่วไปมีขุนนางที่สามารถเป็นอิสระจากเผ่าพันธุ์กล่าวคือถ้าเจ้าเป็นชนชั้นสูงของเผ่าอสูรหมาป่าวายุเจ้าก็มีสิทธิ์ซื้อและสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัยได้ด้วยตัวเองเจ้าไม่จำเป็นต้องอาศัยอยู่กับเผ่าอสูรและขุนนางที่นี่ก็รวยที่สุดเช่นกัน ถังซานเก็บคำพูดของเขาไว้ในใจซึ่งเห็นได้ชัดว่าสำคัญมากสำหรับการทำความเข้าใจเมืองเคอร์เลียตอนนี้เขาอายุได้เพียง9 ขวบและเหมยกงจืออยู่ในเมืองนี้เขารู้ว่าเขาอาจจะอยู่ที่นี่อีกนานในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะต้องทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ที่เขาอาศัยอยู่และเพื่อให้ทำความเข้าใจเผ่าอสูรให้มากขึ้นทั้งสองยังคงเดินหน้าต่อไปไกลออกไปมีป่าทึบอยู่ข้างหน้าพวกเขาและเมื่อพวกเขาไปถึงป่าถังซานพบว่ามีถนนกว้างอยู่กลางป่าทอดยาวเข้ามาข้างในทันทีที่จางเทียนเซียวเลี้ยวผ่านไปยังอีกมุมหนึ่งเขาก็เดินเข้าไปในป่าเมื่อเดินไปตามถนนในพื้นที่ป่าถังซานก็รู้สึกว่าอากาศโดยรอบสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและความมีชีวิตชีวาของโลกก็อุดมสมบูรณ์และสะดวกสบายมาก บทที่ 62 โรงเรียนเคอร์หลี่ ออร่าของสวรรค์และโลกในเมืองเคอร์เหลียนนั้นแข็งแกร่งกว่าโลกภายนอกและความเข้มข้นของพลังแห่งสวรรค์และโลกที่นี่ก็สูงกว่าพื้นที่อื่นๆในเมืองเคอร์เหลียด้วยซ้ำอย่างน้อยก็สูงกว่าในพื้นที่ที่เขาเคยไปหากเขาฝึกฝนในสถานที่นี้เขาจะได้ผลลัพธ์เป็น2 เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวเป็นสถานที่ที่ดีมากจริงๆหลังจากเดินไปได้10 นาทีถังซานก็สามารถสัมผัสได้ถึงภูมิประเทศที่เปลี่ยนไปจากระยะไกลกำแพงสูงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาลานกำแพงสูงเหล่านี้สร้างขึ้นจากลำต้นของต้นไม้ยักษ์สูง15 เมตรภายนอกไม่สามารถมองเห็นด้านในของลานกำแพงได้ด้านหน้ามี2ประตูนอกเหนือจากประตูเมืองเคอร์เหลี่ยแล้วนี่เป็นประตูที่ใหญ่ที่สุดที่ถังซานเคยเห็นในโลกนี้ประตูสูงกว่ากำแพงที่อยู่ติดกันแผ่นโลหะขนาดใหญ่แขวนลงมาจากด้านบนมีตัวอักษรใหญ่ 2-3 ตัวเขียนอยู่โรงเรียนเคอร์หลี่ถังซานอ่านคำสี่คำจางเทียนเซียวโยักหน้าและกล่าวว่าใช่มันคือโรงเรียนเคอหลี่นี่เป็นสถาบันระดับสูงสุดในเมืองเคอหลี่ทั้งหมดมีสถาบันการศึกษาที่สูงกว่านี้ในทุกเมืองหลักของเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณเฉพาะผู้ที่มีพรสวรรค์หรือขุนนางชั้นสูงมีสิทธิ์มาเรียนที่นี่มีอุปสรรคมากมายในการเข้าสู่สถาบันอุดมศึกษาได้แก่อายุฐานการฝึกฝนการเกิดและสายเลือดซึ่งต้องได้รับการประเมินเฉพาะบุคคลที่มีคุณสมบัติเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์เข้าศึกษาที่นี่นี่คือมันคือโรงเรียนไถ่ถอนของเราเหรอถังซานถามด้วยความสงสัยมุมปากของจางเทียนเซียวกระตุกเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ถ้าเราสามารถมีสถาบันแบบนี้ได้มนุษย์เราจะยังเป็นข้ารับใช้หรือไม่มากับข้าขณะที่เขาพูดเขาดึงถังซานมาข้างเขาและไม่ได้เดินไปยังทิศทางของโรงเรียนเคอหลี่แต่พวกเขาเดินเข้าไปในภูเขาและป่าไม้ตามเส้นทางที่ธรรมดาการเดินในภูเขาและป่าโดยทั่วไปหมายถึงการเดินรอบกำแพงด้านนอกของโรงเรียนเคอหลี่เขาเดินไปตามกำแพงชั้นนอกเป็นเวลานานแล้วเดินต่อไปให้สูงขึ้นดูเหมือนว่าจะไปด้านข้างและด้านหลังของโรงเรียนเคอหลี่ในระยะไกลบ้านปรากฏในการมองเห็นของถังซานเนื่องจากลานกำแพงสูงถังซานไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ภายในโรงเรียนเคอหลี่แต่บ้านไม้ที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ค่อนข้างคุ้นเคยคล้ายกับอาคารดั้งเดิมในเมืองหมาป่าวายุบ้านไม้เหล่านี้อยู่นอกกำแพงหนาของโรงเรียนเคอหลี่เมื่อถังซานทำตามคำแนะนำของจางเทียนเชียวทันใดนั้นเขาก็ได้เห็นว่าพื้นที่ของบ้านไม้นี้ผู้ที่อาศัยอยู่นั้นเป็นมนุษย์มีคนเห็นจางเทียนเซียวกลับมาและทักทายเขาด้วยรอยยิ้มท่านจางท่านกลับมาแล้วคืนนี้ดื่มไหมไม่ต้องแล้วเพิ่งกลับมาเหนื่อยนิดหน่อยจางเทียนเซียวพูดด้วยรอยยิ้มเหนื่อยไหมทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าฮ่าฮ่าฮ่าบรรยากาศที่นี่ผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดใจเมื่อเดินเข้าไปในพื้นที่เล็กๆที่ดูเหมือนเมืองถังซานก็เห็นว่าทุกคนเป็นมนุษย์เมื่อสัมผัสถึงบรรยากาศโดยรอบทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนอยู่โลกภายนอกมีมนุษย์อาศัยอยู่ที่นี่หลายพันคนแต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือในหมู่คนหลายพันคนเหล่านี้ทุกคนไม่มีใครแสดงอาการเฉื่อยชาเหมือนทาสคนส่วนใหญ่ดูปกติเหมือนคนในชาติก่อนหลายพันคนทั้งหมดเป็นข้ารับใช้หรือไม่มีข้ารับใช้มากมายในเมืองเคอหลี่หรือไม่นอกจากนี้บรรยากาศที่นี่แตกต่างจากบรรยากาศที่เขาเคยเห็นในที่อื่นมากขณะนั้นมีมนุษย์ที่นี่เดินตรงมานี่มันคือถังซานกำลังพูดแต่ปากของเขาถูกปิดไว้ชื่อที่ข้าบอกเจ้ามีเพียงเจ้าเท่านั้นที่รู้อย่าพูดมันเข้าใจไหมจางเทียนเซียวกระซิบครับถังซานพยักหน้าจางเทียนเชียวพาเขาเข้าไปในเมืองและพูดขณะที่เขาเดินมันแปลกไหมว่าทำไมมีคนจำนวนมากที่นี่และเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ใช่ทาสถังซานพยักหน้า จางเทียนเซียวกล่าวว่านั่นเป็นเพราะเมืองนี้ดำรงอยู่ได้ก็เพราะโรงเรียนเคอหลี่ไม่ว่าจะเป็นเผ่าอสูรหรือเผ่าพูดมันสำคัญมากที่จะปลูกฝังลูกหลานในสองเผ่านี้สถาบันระดับสูงมีสถานะที่สูงผู้อำนวยการของโรงเรียนระดับอุดมศึกษาเกือบทุกแห่งได้รับการสนับสนุนเท่าเทียมกันโดยเจ้าเมืองสถาบันระดับสูงสุดอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ซึ่งศาลบรรพบุรุษตั้งอยู่ในสถานที่ส่วนตัวดังนั้นโรงเรียนเคอหลี่จึงตั้งอยู่ในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองโดยไม่คำนึงถึงระดับไม่ว่าจะเผ่าพันธุ์ใดตราบเท่าที่เผ่าอสูรที่สามารถเข้าศึกษาได้เป็นชนชั้นสูงและเมืองของเรามีไว้สำหรับโรงเรียนเคอหลี่เข้าใจไหม ทันใดนั้นถังซานก็เข้าใจได้ว่าไม่น่าแปลกใจที่เมืองนี้พึ่งพิงโรงเรียนเคอหลี่แท้จริงแล้วโรงเรียนขนาดใหญ่ดังกล่าวยังคงต้องการทรัพยากรและบริการมากมายแม้ว่ามนุษย์จะไม่มีพรสวรรค์และความสามารถใดๆเลยอย่างน้อยที่สุดพวกเขาก็มีความแข็งแกร่งโดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงของเทพอสูรแต่มนุษย์นั้นฉลาดและคล่องแคล่วและเหมาะเป็นอย่างยิ่งที่จะรับใช้สถาบันในฐานะข้ารับใช้ในเวลาเดียวกันเขายังเข้าใจด้วยว่าสถาบันไถ่ถอนขององค์กรไถ่ถอนที่เรียกกันน่าจะตั้งอยู่ในเมืองนี้เป็นเพราะสถาบันระดับสูงแห่งนี้น่าจะเป็นฐานกำบังมันทำให้องค์กรไถ่ถอนสามารถดำรงอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้น่าจะเป็นหนึ่งในฐานที่มั่นที่สำคัญที่สุดจางเทียนเซียวพาถังซานไปที่บ้านไม้หลังเมืองเปิดประตูลานบ้านและเดินเข้าไปเขาพาถังซานเข้าไปในบ้านไม้และบอกให้เขาพักที่นี่แล้วก็เดินจากไป เมื่อจางเทียนเชียวออกไปถังซานสังเกตสภาพแวดล้อมแม้ว่ารูปแบบของบ้านไม้จะเรียบง่ายแต่สิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันดูเหมือนจะพร้อมใช้งานความมีชีวิตชีวาของโลกที่นี่แข็งแกร่งมากแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันเทียบกับภายในโรงเรียนเคอหลี่ได้หรือไม่แต่อย่างน้อยมันก็แข็งแกร่งกว่าเมืองหมาป่าวายุมากและหนาแน่นกว่าเมืองเคอหลี่มากสถานที่นี้อยู่ห่างจากร้านชานมเมโยกงจื้อใจกลางเมืองมากแค่ไหนนะหลังจากที่เขาปักหลักแล้วเขาต้องสำรวจเส้นทางก่อนถังซานคิดกับตัวเองถ้ารับใช้หลายพันคนอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อความอยู่รอดของมนุษย์อย่างน้อยก็เป็นดินแดนที่บริสุทธิ์เมื่อเทียบกับสถานที่ที่เขาเคยเห็นมาก่อนไม่นานก่อนที่จางเทียนเซียวจะกลับมามีชายร่างสูงมากับเขาด้วยชายคนนี้ดูมีอายุราวๆ30หรือ40ปีเช่นกันและเขาอยู่ห่างออกไป2 เมตรร่างกายแข็งแรงมากแขนเขาเปลือยเปล่ากล้ามเหมือนหินแกรนิตเขามีใบหน้าที่มั่นคงแต่ดวงตาของเขาสงบมากนั้นเขาเหรอชายร่างสูงถามจางเทียนเซียวเห็นได้ชัดว่าจางเทียนเซียวให้เกียรติเขามากใช่ข้าทดสอบแล้วหากท่านไม่สบายใจจะทดสอบด้วยตัวท่านเองก็ได้ชายวัยกลางคนพยักหน้าเงียบๆและพูดกับถังซานตามข้ามา ถังซานไม่ได้พูดอะไรในขณะนี้เขาลุกขึ้นตามชายวัยกลางคนพร้อมกับจางเทียนเซียวและก็เดินออกไปสถานะของชายวัยกลางคนในเมืองนั้นไม่ต่ำอย่างเห็นได้ชัดเมื่อใครเห็นเขาตามถนนจะเริ่มทักทายเขานายกเทศมนตรีนี่คือสิ่งที่ทุกคนเรียกเขาชายวัยกลางคนนี้เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนายกเทศมนตรีที่เป็นมนุษย์ซึ่งไม่ได้ถูกส่งมาจากเผ่าอสูรนี่มันค่อนข้างแปลกถังซานคิดกับตัวเองแต่เขาไม่ได้ถามอะไรมากเขาแค่เดินตามชายวัยกลางคนไปเมื่อมาถึงบ้านไม้หลังเมืองนายกเทศมนตรีและจางเทียนเชียวก็พาถังซานเข้ามาบ้านไม้หลังนี้มีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดและไม่มีการตกแต่งภายในมากเกินไปแต่ดูเหมือนว่าบรรยากาศของที่นี่จะมีชีวิตชีวามากนายกเทศมนตรีมองไปที่ถังซานใจเย็นและกล่าวว่าแนะนำตัวเองรวมถึงสิ่งที่เจ้าเชี่ยวชาญถังซานกล่าวว่าชื่อของข้าคือถังซานข้ามาจากเมืองหมาป่าวายุอายุ9 ขวบสามารถแปลงร่างหมาป่าวายุและข้าเชี่ยวชาญในการควบคุมคมมีดวายุเขาพูดกระชับเมื่อฟังเสียงที่ไม่ต่ำต้อยหรือเย่อหยิ่งของถังซานนายกเทศมนตรีก็หรี่ตาแล้วหันไปมองจางเทียนเซียวท่านพูดก่อนหน้านี้เขาเป็นระดับที่4ใช่ไหมจางเทียนเซียวโพยักหน้าและพูดว่าใช่ข้าทดสอบกับเขาแล้วข้าหยุดใบมีดวายุของเขาไม่ได้ใบมีดวายุที่เขาควบคุมนั้นซับซ้อนที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมาข้ายังถามหวังหยางเฟิงและหวังหยางเฟิงบอกว่าเขาได้พบกับคนของเราเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กและได้รับคำแนะนำบางอย่างอย่างไรก็ตามเขาสามารถฝึกฝนถึงในระดับที่4ตั้งแต่อายุยังน้อยพรสวรรค์นั้นค่อนข้างดีทีเดียว บทที่ 63 การเปิดเผย นายกเทศมนตรีขมวดคิ้วครุ่นคิดและพูดว่าเอาละเจ้าไปพักผ่อนก่อนนี่มันงานหนักสำหรับเจ้าคราวนี้เรื่องยุ่งยากกว่าที่เราคิดคฤหาสน์บรรพบุรุษหมาป่าวายุมีการเคลื่อนไหวมากมายที่นั่นเจ้าสามารถร่วมมือกับเจิ้งเมิ่งเพื่อทำให้ทุกอย่างชัดเจนครับจางเทียนเซียวทำความเคารพนายกเทศมนตรีจากนั้นหันหลังและเดินออกจากบ้านไม้ทันทีที่เขาจากไปมีเพียงถังซานและนายกเทศมนตรีเท่านั้นที่อยู่ในบ้านไม้นายกเทศมนตรีจ้องมองเขาอย่างสงบและถังซานก็จ้องมองกลับมาอย่างสงบเช่นกันเจ้าอยากตายหรือมีชีวิตอยู่จู่ๆนายกเทศมนตรีก็พูดขึ้นถังซานตกตะลึงและในวินาทีต่อมาเขาก็รู้สึกขนลุกขึ้นในทันทีจิตสังหารที่ทรงพลังก็พุ่งออกมาจากนายกเทศมนตรีที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ออร่าการสังหารที่น่าสะพรึงกลัวทำให้อากาศโดยรอบเย็นลงและแม้แต่แสงในบ้านไม้ทั้งหมดก็ดับลงในชั่วพริบตาดูเหมือนว่าณเวลานี้พวกเขาได้ย้ายจากบ้านไม้เดิมไปยังที่อื่นแล้วถังซานก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวและพลังเสวียนเทียนในร่างกายของเขาไหลเวียนอย่างรวดเร็วแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมคู่ต่อสู้ถึงแพ้จิตสังหารในทันใดแต่ในเวลานี้การป้องกันตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยในเวลาต่อมานายกเทศมนตรีก็ขยับตัวออกเขาโบกมือขวาในขณะเดียวกันเสียงคำรามต่ำก็ดังขึ้นในหูของถังซาน เสียงคำรามดังขึ้นอย่างกระทันหันจนถึงชานรู้สึกว่าสมองของเขามึนงงด้วยเสียงคำรามนั้นในขณะเดียวกันปฏิกิริยาทางจิตและความเครียดทางสายตาของถังซานสัมผัสแสงสีทองจางๆปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาในทันทีเขาไม่ลืมตาสัก 2-3 นาทีและปล่อยให้พลังเสวียนเทียนไหลเวียนด้วยความเร็วสูงและทักษะเกราะพันช่างก็ถูกปลดปล่อยออกมาในทันใดเมื่อเผชิญหน้ากับความเป็นและความตายเขาไม่กล้าที่จะหยุดเคลื่อนไหวใดๆอาศัยเพียงการรับรู้ของเขาเองขาวน้ำมือที่อยู่ข้างหน้าเขาแต่ละข้างวาดครึ่งวงกลมทักษะเสวียนเทียนที่นุ่มนวลเปิดใช้งานดึงออร่าที่น่าหวาดกลัวไปด้านข้างในเวลาเดียวกันร่างกายของถังซานก็เคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าใบมีดวายุไร้เงากระจายออกไปทีละใบและรีบตรงไปที่หน้าต่าง สาเหตุที่เป็นหน้าต่างแทนที่จะเป็นประตูก็เพราะว่าหน้าต่างอยู่ใกล้เขามากกว่าฮะนายกเทศมนตรีอุทานเบาๆในชั่วพริบตาถังซานรู้สึกเพียงว่าอากาศโดยรอบร้อนขึ้นและภายใต้สายตาที่เฉียบคมของเขา เขาตกใจเมื่อพบว่าอากาศในบ้านไม้ทั้งหมดเต็มไปด้วยธาตุไฟธาตุไฟขนาดใหญ่ขับไล่ธาตุอื่นๆทั้งหมดออร่าอันทรงพลังปกคลุมร่างกายของเขาความร้อนที่แผดเผาเสื้อผ้าของเขาแห้งในทันที ทักษะเสวียนเทียนกำลังปกป้องร่างกายซ้อนทับกับทักษะเกราะพันช่างและมีชั้นของแสงสีขาวเหมือนเกราะปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของผิวหนังต่อต้านพลังงานที่ลุกโชติช่วงในเวลาเดียวกันร่างของถังซานก็เปล่งประกายและเสือดาวจรัสแสงก็พุ่งออกมาเขาก็มาถึงหน้าต่างเกือบจะทันทีเจ้าไปไม่ได้เสียงทุ้มต่ำดังก้องอยู่ในหูในชั่วพริบตาธาตุไฟโดยรอบก็หายไปและความร้อนที่ลุกโชติช่วงก็หายไปสิ่งที่สามารถทดแทนคือแรงดึงดูดที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ดูดร่างกายของเขาทันทีและบินออกไปในขณะนี้ถังซานเลิกต่อต้านใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังไม่สามารถต้านทานได้นี่เป็นการทำลายช่องว่างของระดับอย่างสมบูรณ์แม้ว่าเขาจะมีทักษะนับพันแต่ก็จะไม่มีผลใดๆภายใต้ช่องว่างระดับนี้ นายกเทศมนตรีได้ยืนขึ้นแล้วในเวลานี้ตรงหน้าที่นั่งข้างหน้าเขาในฝ่ามือขวาของเขามีแสงสีแดงเข้มแรงดูดขนาดใหญ่ที่พุ่งออกมาจากสีแดงเข้มนี้มันดูดร่างกายของถังซานเขาไม่สามารถกำจัดมันได้เลยระดับ4ที่ไหนเด็กน้อยนี่เป็นระดับ5ใช่ไหมคาดไม่ถึงเลยนายกเทศมนตรีมองเด็กที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วยความประหลาดใจเมื่อเทียบกับความประหลาดใจของถังซานในระดับการฝึกฝนนายกเทศมนตรีก็ประหลาดใจมากยิ่งขึ้นสำหรับเด็กอายุ9ขวบระดับ4นั้นยอดเยี่ยมมากอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นนี่ไม่ใช่ระดับที่4แต่เป็นระดับที่สูงกว่า นายกเทศมนตรีถอนมือขวาออกและถังซานก็ยืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้วถังซานดูหน้าซีดเล็กน้อยและดวงตาของเขายังคงมีกลิ่นของความสยดสยองแน่นอนว่าความตื่นตระหนกถูกแสร้งทำเมื่อเขารู้ว่าเขาไม่สามารถต้านทานได้ถังซานก็คาดเดาบางอย่างได้ในใจของเขาและยังรำคาญเล็กน้อยเพราะหากการเดาของเขาถูกต้องเขาก็ไม่น่าจะจัดการกับมันแบบนี้ในตอนนี้มันเปิดเผยมากเกินไปในเวลานี้ความคิดของเขาเปลี่ยนไปโดยคิดว่าจะจัดการกับสถานการณ์ตรงหน้าอย่างไร เจ้านี่ไม่ง่ายจริงๆ นายกเทศมนตรีจ้องไปที่ถังซานแต่ในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจในเวลานี้ใช่ การเดาของถังซานนั้นถูกต้องจู่ๆนายกเทศมนตรีก็ยิงเขาเพื่อทดสอบเขาอีกเพราะด้วยฐานการฝึกฝนของนายกเทศมนตรี เมื่อเขาเห็นถังซานเป็นครั้งแรก เขารู้สึกถึงฐานการฝึกฝนของถังซานแล้ว แม้ว่าถังซานจะพยายามอย่างหนักเพื่อควบคุมมัน แต่ก็มีช่องว่างขนาดใหญ่ในระดับเช่นเดียวกับความผันผวนของสายเลือด มันยากมากที่จะปกปิดอย่างสมบูรณ์อย่างน้อยถังซานก็ไม่สามารถทำได้ในตอนนี้นั่นเป็นสาเหตุที่นายกเทศมนตรีถึงกับเปิดเผยจิตสังหาร แต่สิ่งล่อใจนี้ไม่สำคัญเมื่อเผชิญกับวิกฤตชีวิตและความตาย ถังซานได้เปิดเผยศักยภาพและความสามารถออกมาสร้างความประหลาดใจอย่างมากให้กับนายกเทศมนตรี ถังซานเพียงแค่ก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไรเขาถอนหายใจมีความคิดในหัวใจการเกิดใหม่นี้เขาได้รับผลกระทบจากความอ่อนแอของร่างกายเองและการตัดสินใจของเขาก็ลดลง ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะไม่รู้สึกได้อย่างไรว่าอีกฝ่ายเพียงแค่ทดสอบ ทักษะเกราะพันช่างถูกเปิดเผยและเสือดาวจรัสแสงก็ถูกเปิดเผยไม่รู้ว่าเนตรวิญญาณถูกเปิดเผยด้วยหรือไม่ ความสามารถเหล่านี้ปรากฏแก่บุคคลหนึ่งพร้อมๆกัน เป็นการฝ่าฝืนกฎของการแปลงร่างอสูรเทพโดยสิ้นเชิง ในตาที่สงบนิ่งดั้งเดิมของนายกเทศมนตรีนั้นดูแปลกไปเล็กน้อย และมันก็ไม่แน่ชัดว่าความแปลกประหลาดนี้มาจากไหน มาคุยกันเถอะเกิดอะไรขึ้น นายกเทศมนตรีพูดอย่างแผ่วเบา ทำไมเจ้าถึงมีความสามารถหลายเผ่าพันธุ์พร้อมกันได้ ถังซานยังคงก้มหน้าโดยไม่พูดอะไร นายกเทศมนตรีนั่งลงอีกครั้งเพื่อที่เขาจะได้เห็นใบหน้าของถังซานข้าแค่รู้สึกว่าระดับการฝึกฝนของเจ้ามาถึงระดับที่5แล้ว จากนั้นข้าก็ลองทดสอบเจ้ามันไม่ได้มีความหมายอย่างอื่นเจ้าเป็นมนุษย์และเจ้าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราได้ตรวจสอบที่มาและประวัติของเจ้าแล้ว มันสะอาดมากแต่ความสามารถของเจ้าอยู่นอกขอบเขตการตรวจสอบของเราอย่างสมบูรณ์ถังซานค่อยๆเงยหน้าขึ้นและมองไปที่นายกเทศมนตรี ในเวลานี้เขามีแผนการบางอย่างในใจแล้ว ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดคืออีกฝ่ายหนึ่งโลภพลังเสวียนของเขาและทรมานตัวเองอย่างรุนแรง การเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของเขานั้นเป็นธรรมชาติที่จะปลุกจิตสำนึกของเขาเองและระเบิดด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา ไม่ต้องพูดถึงการทำลายสถานที่แห่งนี้ อย่างน้อยก็ไม่มีปัญหาในการหลบหนี แม้แต่นายกเทศมนตรีซึ่งเห็นได้ชัดว่าสูงกว่าระดับของเขามากก็สามารถถูกสังหารโดยการระเบิดของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเขาทำอย่างนั้นมันจะยากยิ่งกว่าสำหรับเขาที่จะตั้งหลักในเมืองเคอร์เลียนี่เป็นแผนการที่เลวร้ายที่สุด อย่างไรก็ตามความสามารถปัจจุบันของเขาถูกค้นพบแล้ว ยังคงเป็นเรื่องที่ลำบากและมีบางสิ่งที่พูดไม่ได้เท่านั้น นายกเทศมนตรีข้าไม่ได้ตั้งใจปิดบังแค่ความสามารถของข้าดูเหมือนจะแตกต่างจากอสูรทั่วไปข้าเกรงว่าไม่สามารถอธิบายได้ถังซานกระซิบนายกเทศมนตรีพูดอย่างเคร่งขรึมหวังหยางเฟิงรู้เรื่องนี้หรือไม่ ถังซานส่ายหัวอย่างรวดเร็วท่านเป็นคนแรกที่รู้นายกเทศมนตรีดูเหมือนจะผ่อนคลายเล็กน้อยเจ้าบอกข้าเจ้าทำได้อย่างไรและความสามารถมาจากไหนถังซานกล่าวว่าเมื่อตอนที่ข้ายังเด็กในวันหนึ่งข้ากำลังเล่นอยู่ในป่าแล้วข้าก็พบกับมนุษย์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาถูกอสูรของเผ่าอสูรหมาป่าวายุไล่ล่าข้ากลัวจึงไปซ่อนตัวอยู่ข้างหลังต้นไม้ต่อมาข้าเห็นเขาต่อสู้อย่างหนักเพื่อสังหารอสูรหมาป่าวายุที่ไล่ล่าเขาแต่เขาไม่สามารถทำได้เพราะได้รับบาดเจ็บสาหัส นายกเทศมนตรียักหน้าเขาได้ยินรายงานจากจางเทียนเซียวเกี่ยวกับถังซานที่ถูกชี้แนะจากคนผู้หนึ่งเมื่อตอนเขายังเด็กข่าวมาจากหวังหยางเฟิง